เขาจะได้รู้ว่าพ่อจ๋าของเขาเนี่ยรักแม่จ๋าของเขาแค่ไหน เขาจะได้รู้ว่าพ่อจ๋าของเขาเนี่ยรักแม่จ๋าของเขาแค่ไหน เราสองคนไปเที่ยวกันดีไหมครับ ตั้งแต่เราแต่งงานเนี่ย เราสองคนก็ทำแต่งาน ยังไม่ได้ฮันนีมูนกันเลยอ่ะ เผื่อจะได้ลูกอีกสักคน อืม ดีไหม เราสองคนไปเที่ยวกันดีไหมครับ ตั้งแต่เราแต่งงานเนี่ย เราสองคนก็ทำแต่งาน ยังไม่ได้ฮันนีมูนกันเลยอ่ะ เผื่อจะได้ลูกอีกสักคน อืม ดีไหม
เหี้ย เฮ้ย มึงเล่นอย่างนี้ก็ตายห่ากันหมดดิ
ได้ ได้ โอเค